สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเดี๋ยวคลิปนี้มารายงานผลการฝึกซ้อมรอบแรกทั้ง สาม รุ่นเลยนะเดี๋ยวจะโฟกัสไปที่รุ่นของ MotoGP เป็นหลักนะฮะสำหรับนะครับเรื่องของดินฟ้าอากาศก็ถือว่าเป็นใจนะตอนแรกก็แอบคิดเอ๊ะกังวลหน่อยๆนะครับเพราะว่าพยากรณ์อากาศแอบไปดูเนี่ยเหมือนจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ฝนอาจจะตกมาอยู่หน่อยนึงหมายถึงว่าโอกาสอาจจะยังน้อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วในช่วงเช้าของที่มิซาโน่นะครับก็ไม่ตกนะครับถือว่าออกจากร้อนๆนะผมว่าฮะเพราะว่าอุณหภูมิของอากาศอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศา แล้วก็อุณหภูมิพื้น track อยู่ประมาณ สามสิบสาม องศาครับรอบบ่ายเลยประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงจากนี้ไปเนี่ยคิดว่าแดดเปรี้ยงๆแบบนี้เนี่ยอุณหภูมิน่าจะสูงขึ้นนะครับก็ดีฮะ grip ยางจะได้ดีขึ้นนะครับร้อนๆนะครับถ้าอากาศมันครึ้มๆเนี่ยอันนั้นมันจะออกแนวเหมือนอารากอนนะครับมันจะอาจจะลื่นอาจจะมีผลกับการยึดเกาะของยางนะครับก็ได้เนาะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราคุยเรื่องราวของสนามกันก่อนดีกว่าเพราะว่าผมเมื่อวานนี้นะครับที่บอกว่าจะมาทำคลิปพอดแคสต์ในช่วงเช้าทำความรู้จักมิซาโน่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะครับติดภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างกันสั้นๆนะฮะที่นี่ก็เป็นสนามในยุคเก่าจ๋าๆเลยนะเป็นสนามที่มีความยาวเนี่ยไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่ครับประมาณ สี่จุดสอง กิโลเมตรความกว้างของ track ก็แค่ สิบสอง เมตรนะครับถือว่า ค่อนข้างที่จะแคบนะฮะทุกคนเพราะว่าถ้าถ้ากว้างจริงนะมันอยู่ประมาณสัก สิบห้า สิบหก นะครับบางสนามอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำแหละมีทางตรงที่สั้นนะครับตรงเป๊ะกับทาง character สนามยุคเก่าฮะแค่ห้าร้อยสามสิบเมตรครับตามจริงมันมีทางตรงในหลายจุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในโค้งที่สิบหกมายังโค้งที่หนึ่งนะครับโค้งที่หก เจ็ด แปดหรือว่าโค้งที่สิบไปสิบเอ็ดอย่างเงี้ยทางตรงอยู่ประมาณสักสี่ร้อยกว่าห้าร้อยกว่าเมตรนะครับเป็นทางตรงสามจุดนะฮะมีโค้งที่เยอะนะฮะ ก็คือทางตรงอ่ามีมีมีโค้งที่เยอะเพราะว่ามันทางตรงมันเป็นสามจุดแล้วก็มันก็ไม่ได้ยาวนะครับดังนั้นโค้งก็ซอยมาเป็นสิบหกโค้งเลยทีเดียวฮะเป็นโค้งขวาสิบโค้งแล้วก็โค้งซ้ายหกโค้งวิ่งตามเข็มนาฬิกาปกตินะครับก็คือวิ่งจากฝั่งซ้ายเนี่ยวนไปขวาฮะทุกคนสี่ sector นะครับก็จะมี character ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ sector แรกก็จะเป็นโค้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ sector แรกเนี่ยจะมีอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับจะมีจะมีโค้งเนี่ยเยอะสุดนะจะเป็นโค้ง chicane จะเป็นโค้งต่อเนื่องนะครับพลิกซ้ายขวานะฮะแล้วก็จะเป็นโค้งความเร็วต่ำตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของ sector ที่หนึ่งครับ sector ที่สองนะครับโค้งที่หก เจ็ด แปด เก้านะครับอันนี้ก็จะเป็นทางตรงก็จะมีแค่โค้งที่เจ็ดซึ่งเป็นโค้งความเร็วสูงแทบจะแทบจะไม่โค้งนะฮะแบบยาวๆกันเลยแล้วก็โค้งที่แปดครับก็จะเป็น character แบบว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับ sector แรกครับทางตรงยาวนะฮะ ส่วน sector ที่สามก็จะคล้ายๆ sector สองครับก็คือเป็นส่วนผสมของทางตรงยาวๆฮะ ก็จะมีโค้งมาคั่นแค่โค้งเดียวโค้งที่สิบครับ นอกนั้นก็อัดยาวๆกันไปเลยนะฮะ ส่วน sector สุดท้าย sector ที่สี่นะครับก็จะเป็น โค้งความเร็วต่ำนะฮะมาแล้วก็จะมีทางตรงสั้นๆนะครับ สังเกตดูนะฮะว่ามันก็จะแตกต่างกันแค่ sector แรกนะครับที่จะแตกต่างจากเพื่อนก็คือมันมีโค้งเยอะนั่นเองนะฮะแล้วก็ จะทางตรงก็จะไม่ยาวก็คือมันจะมีทางตรงเนี่ยต่อเนื่องนะครับระหว่างวิ่งผ่านเส้นชัยนะครับโค้งสุดท้ายโค้งที่สิบหกมายังโค้งที่หนึ่งเท่านั้นเองนะทุกคนมีโค้งถึงห้าโค้งเนาะเอานะครับก็นะครับพูดถึงการแข่งการลงสนามในรอบแรกเนี่ย setting ยางที่เป็น setting ยอดนิยมก็จะเป็น medium soft soft medium นะครับมันจะอยู่อยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยยังถือว่าไม่สูงมากมายนักนะครับแต่นะครับตัวเลขเวลาที่ออกมาเนี่ยนะฮะถ้าเป็นในรุ่นของ MotoGP เนี่ยมันก็จะช้ากว่าของเดิมอยู่พอสมควรเลยล่ะประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ วินาทีเป็นปกติครับของของรุ่นเล็กเอ่อของรุ่นใหญ่แต่ถ้าเป็นรุ่นเล็กกับรุ่นกลางเนี่ยดูเหมือนจะเวลาเนี่ยเกือบจะทำลายสถิตินะครับอันนี้ชัดเจนนะฮะโดยเฉพาะโมโตทรีดาวิดอลอนโซนะครับวันนี้ก็เกือบจะทำลายสถิติใน ของใครทำไว้นะของของเชเลติโนวิอาติทำไว้แล้วครับเมื่อ ปี สองพันยี่สิบ โอ้สถิติยาวเลยนะทุกคนเอานะครับผมก็ทำความรู้จักกับสนามนะครับให้ทุกคนได้รู้จักกันไปแล้วเนี่ยนะฮะทีนี้มาดูผลการซ้อมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างในรุ่นเล็กครับดาวิดอลอนโซเร็วสุดอ่าโฮเซ่ลูเอด้านะครับมาคันที่สองอีวานโทล่าคันที่สามคันที่สี่เดนิเอลฮอกาโดคันที่ห้าเดวิดมุนโยสก็ถือว่าเป็นนักแข่งคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีนะครับนักแข่งระดับ big name big name ที่เอ่อเรียกว่าเวลาอาจจะยังไม่ได้มาเกาะหัวแถวก็คงจะเป็นคอลินเวเยอร์นะครับมาคันที่เก้าแต่มันก็เวลามันก็เบียดเบียดกันมานะครับทุกคนไม่ได้ว่าห่างไกลอะไรกันมากนักนะฮะ ส่วนนะครับใน รุ่นกลางนะครับรุ่นกลางวันนี้คนที่เร็วที่สุดกลายเป็นเด็กถิ่นโทนี่อาโวริโนครับเร็วที่สุดตามมาด้วยอารอนคาเนตและก็อาโรโซโลเปสครับอันดับที่สี่มาริโอกาซาเลสกล้องสังเกตจันทราวันนี้ไม่ธรรมดาครับซ้อมมาถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับคันที่ห้าตามหลังหัวแถวอยู่แค่ ศูนย์จุดสี่ วินาทีครับคันที่หกก็เป็นเฟอร์มินาเดแกลคันที่เจ็ดก็เป็นฟ็อกเกียร์คันที่แปดเป็นแจ็คดิกสันผู้ชนะสนามที่แล้วครับคันที่เก้าเป็น ดิโอโกโมเรล่าและคันที่สิบเป็นเซจิโอกาเซียก็ผู้นำ championship point นะครับวันนี้ล้ม high side ด้วยนะครับตอนแรกก็นึกว่าไม่เป็นไรมากแต่ล้มเนี่ยล้มแรงจริงๆแล้วก็คือรถเนี่ยดีดแล้วก็ตกลงมานะครับกระแทกแล้วรู้สึกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่า ตัวเขาเนี่ยไปไปกระแทกกับรถอีกทีหนึ่งหรือเปล่าก็ลุกขึ้นมาเดินได้นะครับแต่ปรากฏว่าจุกฮะ ปรากฏว่าจุกแล้วก็ล้มฟุบลงไปนะครับหงายท้องเลยนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเจ็บหนักเจ็บมากเจ็บน้อยขนาดไหนยังไงกันบ้างนะครับแต่ก็เป็นจังหวะที่หวาดเสียวกันเหลือเกินนะครับจังหวะนั้นนะฮะ ในส่วนของ MotoGP นะครับวันนี้คนที่เร็วที่สุดเป็น Jorge Martin นะครับคันที่สอง Marc Marquez คันที่สามโปเอสปาการโรคันที่สี่ฟรังโกมอร์เบเดลี่คันที่ห้าฟาบิโอควาตาโรคันที่หกอเล็กซ์เอสปาการโรคันที่เจ็ดแบดบินเดอร์คันที่แปดเปโกบัญญายาคันที่เก้ามาริวินยาเลสคันที่สิบเปโดรคอสตาคันที่สิบเอ็ดจอห์นแจ็คมิลเลอร์คันที่สิบสองออกุสโตเฟอร์นันเดสคันที่สิบสามเอเนบาสตินินีคันที่สิบสี่จอห์นซาโกคันที่สิบห้ามาโกเบเชกี้คันที่สิบหกอเล็กซ์มาเคสคันที่สิบเจ็ดอเล็กซ์ลินส์คันที่สิบแปดลูก้ามารินีคันที่สิบเก้าฟาบิโอดิจานาอันโตนิโอคันที่ยี่สิบทากากินากากามิคันที่ยี่สิบเอ็ดราอูเฟอร์นันเดสคันที่ยี่สิบสองมิเกลโอลิเวล่าคันที่ยี่สิบสามสเตฟานบราเดลและคันที่ยี่สิบสี่นั้นไม่ได้ลงสนามในวันนี้จอห์นเมียครับทุกคนคือจอห์นเมียเขาไป อุบิเหตุนะครับเป็น โรคกระเพาะ กระเพาะอักเสบนะครับทางทีมก็เลยแจ้งมาว่าไม่ให้ลงนะครับแต่ยังไม่ได้รู้นะฮะว่าเขาจะต้องออกจากการแข่งขันทั้งสุดสัปดาห์เลยหรือเปล่าก็คือรายงานแจ้งบอกว่าใน เอฟ พี หนึ่ง ลงสนามไม่ได้ก็ต้องรอวินิจฉัยประมวลผลนะครับเดี๋ยวจะตัดสินใจอีกทีว่าอย่างนั้นนะฮะ วันนี้มีนักขับที่เป็นนักขับ test rider นะครับของสองคนสองค่ายนะครับมาลง wild card ก็คือหมายเลขหกสเตฟานบราเดอร์นะครับเป็น test rider ของเรปของ Honda ครับก็ลงสนามในวันนี้แล้วก็หมายเลขสี่สิบสี่นะครับโพสปาการโรเป็น test rider ของ เค ที เอ็ม ก็ลงสิทธิ์ wild card วันนี้นะทุกคน เราได้เห็นอะไรบ้างครับใน การฝึกซ้อมในรอบนี้กับตัวเลขเวลาก็คือได้เห็นว่า MotoGP นั้นยังคงมีสถิติที่ห่างนะครับเมื่อเทียบกับสถิติสนามที่ทำไว้โดย Jorge Martin มาตินเร็วที่สุดนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสถิติสนามเนี่ยมันจะมาในรอบการ qualify ฮะ แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิเรื่องของอะไรต่างๆนี่คลิปมันยังไม่มาฮะดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะว่าเวลาทำไมมันมันเร็วกว่ากันเยอะเหลือเกินนะครับทำไมมันไม่เหมือนกับ โมโต ทู โมโต ทรี แต่นะครับสิ่งที่ทำให้แฟนๆได้เซอร์ไพรส์ที่เราได้เห็นประการแรกเลยก็คือ Marc Marquez นะครับเอาอีกแล้วฮะทำให้แฟนๆใจตุ้มๆต่อมๆอีกแล้วหลังจากที่โชว์ฟอร์มเทพในสนามที่ผ่านมานะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมาในรอบนี้มากดเวลานั้นช้ากว่ามาตินแค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด วินาทีโอ้โหนะฮะคือถ้ารถมันวิ่งมาพร้อมกันเนี่ยแทบจะมองไม่ออกครับว่าใครเร็วกว่ากันมันแค่เสี้ยววินาทีจริงๆครับ Marc เนี่ยเซตเวลาไว้เร็วที่สุดเนี่ยตั้งแต่ในช่วงน่าจะประมาณเกือบๆ สิบห้าถึงสิบหก นาทีแรกนะครับก่อนที่จะโดนตีตกไปโดยมาตินนะฮะก็ถือว่านี่คืออะไรที่มันน่าสนใจมากๆครับว่าที่นี่มันเป็นสนามที่ทางตรงไม่ได้ยาวนะฮะแล้วก็เป็นสนามที่ Marc เคยชนะด้วยรถ Honda ไว้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะบอกว่าเป็นสนามที่เขาก็มีความถนัดนะครับประสบความสำเร็จมากมายที่สุดนะครับชัยชนะสี่หนเกิดขึ้นที่นี่ดังนั้นนะครับก็คงจะได้ลุ้นกันยาวๆลึกๆแน่นอนนะครับสำหรับ Marc ในที่นี่กันนะฮะทุกคน เราได้เห็น moment ของ Jorge Martin ที่เร็วที่สุดใน ปีที่แล้วชนะนะครับก็คือคว้า pole ได้แล้วก็ชนะแบบไปกลับเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ในที่นี่ดังนั้นนะครับผลการซ้อมก็ยังคงรักษามาตรฐานเดิมเอาไว้ได้อย่างไม่มีติดไม่มีขัดเลยทีเดียวนะทุกคน อีกประเด็นต่อมาเราได้เห็นโพสปาการโรนะครับประสบความสำเร็จในการฝึกซ้อมด้วยดีตามจริงต้องบอกว่าในสนามก่อนหน้านู้นนะครับโพสปาการโรก็ลงใน wild card ด้วยนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นอันดับดีๆตามจริงก็คือ มีคะแนนนะครับทั้งสองวันเลยนะฮะทั้ง sprint แล้วก็ทั้งใน main race ดังนั้นในรอบนี้นะครับก็ยังคงซ้อมได้ดีตามหลังมาตินมาแค่ ศูนย์จุดสอง ก็คงจะเรียกว่าทำให้นะครับ เค ที เอ็ม เนี่ยอาจจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับทุกคน moment ต่อมาเราได้เห็นฟาบิโอ ควาตาโรนะครับการฝึกซ้อมในวันนี้เนี่ยแล้วก็ได้มาทดสอบได้มา test แบบ private test ที่นี่กันก็ถือว่าคงจะได้นะครับข้อมูลที่เป็นประโยชน์หรือเปล่านะครับเลยทำให้แฟบนั้นกดเวลามาตามหลังหัวแถวอยู่แค่ ศูนย์จุดสอง วินาทีเท่านั้นนะครับถือว่าเอาแฟนๆยามาฮ่าคงจะได้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันไปแล้วนะครับทุกคนเนาะ แล้วก็ moment อะไรอีกบ้างนะครับอืมก็คงจะเป็น moment ของฟรานเชโกบัญญาย่านะครับที่วันนี้ลงสนามไปนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถกดเวลาหัวแถวได้นะแต่ก็ตามหลังหัวแถวอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ กว่าๆก็คือมาในคันที่แปดแต่นะครับเด็กถิ่นอีกคนหนึ่งที่ หมายมั่นปั้นมือกันเหลือเกินนะฮะว่าจะ ทำผลงานได้ดีก็ว่าที่ผ่านมาก็อยู่บนโพเดียมตลอดนะครับแต่ปีที่แล้วไม่ได้ลงนะฮะบาดเจ็บเอเนียบาสเตียนินี่ฮะแต่บาสเตียนั้นมาในคันที่สิบสามนะครับก็คือ ช้ากว่ามาตินอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหก วินาที moment ต่อมาก็คือตามจริงมีนักแข่งที่เป็นเด็กถิ่นนะครับแล้วก็เป็นดูคาติด้วยเนี่ยแต่ซ้อมมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอย่าง วี อาร์ สี่สิบหก ทั้งสองคนเนี่ย ถือว่า สองสาม สนามมาเนี่ยสะดุดฮะสองสนามที่ผ่านมาเนี่ยสะดุดครับ มาโกเบเจกี้ดีสุดก็คือ ศูนย์จุดแปดแปด ก็ห่างจากห่างจากมาตินมาคันที่สิบห้าส่วนดิกเกียร์นั้นยิ่งเลวร้ายเลยนะครับ หนึ่งจุดสาม วินาทีนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับมาในคันที่สิบเก้านะฮะเวลาก็บิดเบียดกันมากับทาง Honda กันเลยทีเดียวครับทุกคน แล้วก็อเล็กซ์มาเกสก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นดูคาติแต่เวลามาไม่ได้นะฮะทุกคน แล้วก็ Honda เป็นยังไงครับ Honda นะฮะ Honda ไปเบียดกันอยู่ท้ายแถวเหมือนเดิมนะครับวันนี้ไม่ได้ว่ามีใครเซอร์ไพรส์อะไรเท่าไหร่เลยนะ วันนี้โยฮันซาโก้ก็ดีที่สุดนะครับใน Honda ในการฝึกซ้อมแต่ก็ยังคงอยู่ในคันที่สิบสี่ครับตามหลังอยู่ประมาณเกือบเกือบ ศูนย์จุดแปด วินาทีเลยทีเดียวครับ แล้วก็อาพิเลียฮะอาพิเลียก็ถือว่ามีการฝึกซ้อมในรอบแรกที่ไม่ได้สวยงามนะจริงๆจะว่าไปแล้วเนี่ยโดยเฉพาะในทีมรองนะครับไปกองกันอยู่สี่คันสุดท้ายเลยนะครับทั้งราอูล เฟอร์นันเดสทั้งมิเกลโอลิเวล่านะครับในขณะที่ทีมโรงงานนั้นก็ตามหลังหัวใจประมาณ ศูนย์จุดสี่ วินาทีนะครับโดย อาร์ เอส เอส ปากาโรฮะ เค ที เอ็ม กับอาร์เบียคงจะต้องแข่งกันกันละผมว่านะฮะในในสนามนี้นะครับเพราะว่า เค ที เอ็ม นั้นฉกชิงความได้เปรียบไปในสนามที่แล้วแต่ว่าจากผลการซ้อมในรอบแรกเนี่ยถือว่า เค ที เอ็ม ยังคงล้ำหน้านะครับอาร์พีเลียไปอยู่ถ้าวัดจากผล โดยรวมเนี่ยนะครับถือว่ายังคงล้ำหน้าไปอยู่แต่มันก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับถือว่าล้ำหน้าไปนิดเดียวเบียดกันคู่ขี้สูสีกันฮะทุกคน เราจะได้เห็นการ ดวลกันนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเนี่ยในรอบ พี อาร์ นะครับเวลาสองทุ่มตรงนะครับทุกคนย้ำนะสองทุ่มตรงครับก็ Sport ที วี สอง แล้วก็ ที เอ็น ที Sport สอง จะรับหน้าที่ถ่ายทอดสดเนี่ยมันจะเข้มข้นมันจะดูเดือดเลือดพล่านกว่านี้แน่ๆหนึ่งละอุณหภูมินะครับที่ผมบอกไปว่าแค่ในตอนเช้านี่ก็ประมาณสามสิบสามองศานะครับอุณหภูมิอากาศยี่สิบเจ็ดเนี่ยผมว่าร้อนฮะ แต่มันจะร้อนมันจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่าคือมันจะอบอ้าวแล้วฝนจะมาไหม <laughs> ถ้าฝนไม่มาเนี่ยคาดว่าจะร้อนฮะดังนั้นกริปยางจะดีขึ้นกว่านี้ตัวเลขเวลาจะคู่ขี้สูสีกว่านี้ ในวันนี้นะครับการ ฝึกซ้อมเนี่ยมีวินาทีเดียวกันอยู่ถึงสิบเจ็ดคนฮะ ก็คืออันดับที่หนึ่งมาตินไปไปสิ้นสุดที่คันที่สิบเจ็ดเนี่ยอาเรกรินส์ครับ ก็ถือว่าเวลาค่อนข้างที่จะเบียดนะครับในวินาทีเดียวกันเนี่ยดังนั้นนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มเนี่ยจะมารอดูนะครับว่า จะเป็นไปยังไงกับนักแข่งกันทั้งหมดนะครับแต่งตัวไม่เสร็จกันหลายคนนะผมว่าฮะก็คือทีมโรงงานของดูคาติเนี่ยชัดเจนนะครับ แล้วก็มาแบบวูบวาบนะฮะเอออย่างยามาฮ่าอย่างเงี้ยจะยืนระยะได้แค่ไหนนะครับก็ยังไม่รู้แล้วก็ Marc Marquez เนี่ยมาแบบ มาแบบเหนือๆมากๆนะครับถ้าถ้าเทียบกับคนอื่นที่ไม่ใช่มาตินนะก็แบบขับแบบชิวๆเลยดังนั้นนะครับเราจะได้เห็น หนังม้วนเดิมม้วนเก่าในสนามที่แล้วหรือเปล่าเนี่ยก็น่าสนใจในประเด็นตรงนี้กันนะครับทุกคน ย้ำนะครับในรอบนี้มี World Superbike ด้วยนะครับก็เวลาตรงกันเลยนะครับ World Superbike ที่ Magny-Cours ในฝรั่งเศสนั้นสองทุ่มนะครับจะมาใน เอฟ พี สอง เอฟ พี หนึ่ง เราได้เห็นความยอดเยี่ยมของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับท็อปลักก็นำทีมนักแข่งทั้งสามคนเลยนะฮะก็ บิดมาหัวแถวได้นะครับในวันนี้ในขณะที่ดูคาติก็ยังคงทรงๆอยู่นะครับอาจจะตามมาไม่ห่างแต่ บี เอ็ม สามคนสามคันวันนี้ซ้อมมาดีมากๆครับก็เป็นหนึ่งสนามที่สนุกมากนะครับเพราะว่า Magny-Cours นั้นเป็นสนามที่มีทางตรงที่ยาวแล้วก็เป็นสนามที่จะต้องเบรกหนักนะครับ Stop and Go หลายจุดเหลือเกิน ท็อปปาร์คเองก็เคยประสบความสำเร็จในที่นี่กับสีเสื้อของยามาฮ่าในปีที่แล้วดวลกับบาติสต้านะฮะแล้วก็ในตอนนี้นะครับก็ซ้อมมาดีอีกเนี่ยจะนะครับทำลายสถิติไปเรื่อยๆนะครับจะผูกขาดไปเรื่อยๆหรือเปล่านะฮะสองทุ่มตรงนะครับใครมีสองจอนะฮะใครมีคงคงเป็นโทรศัพท์คงเป็นโน้ตบุ๊กนะฮะเพราะว่าไม่มีช่องทางไหนที่จะถ่ายนะครับในฟรีฟรีทีวีนะทุกคนก็ย้ำกันไว้นะครับสโปทีวีสองแล้วก็ World Superbike เป็นสโปทีวีหนึ่งฮะอ่าสโปทีวีธรรมดาครับสโปทีวีธรรมดาสามารถที่จะไปรับชมกันได้ติดตามได้ใน Facebook Fanpage เลยแล้วกันนะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆเนี่ยแจ้งกันเอาไว้นะครับทุกคนมันจะได้รวดเร็วทันใจกว่าที่ YouTube นะครับวันนี้เราคงจะต้องเจอกันในรอบที่สองแน่ๆนะฮะเพราะว่า เสร็จสิ้นการฝึกซ้อมนะครับทั้ง World Superbike ทั้ง MotoGP เนี่ยก็ประมาณสามทุ่มหน่อยๆนะกว่าที่ผมจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรต่างๆเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่า จะได้มาเจอกับทุกคนในรูปแบบของพอดแคสต์หรือว่าจะเป็นการไลฟ์สดดูนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือต้องมีข้อมูลมาอัปเดตมาวิเคราะห์มาคุยให้ฟังอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นไปยังไงกันบ้างสำหรับทั้งสองรายการนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ